ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ 11 กันยายน 2563 Action สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกๆท่านยามเช้ากันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับนะครับฮานอยเมื่อวาน แล้วก็ตอน ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับ ลาวโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็ให้2เม็ดเดียวนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็หลักร้อยให้4นะถ้าท่านใดก็มองอีกแบบหนึ่งก็มา2 4นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับมารู้2วิ่ง2เต็มๆครับท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับลาวนะฮะท่านผู้ชมก็ช่วงนี้เดินดีนะครับแล้วก็ ฮานอยนะฮะช่วงนี้ก็เดินแบบเลขแกว่งๆนะต้องบอกไว้เลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะฮะยังมีฮานอย VIP พอให้ได้แก้มือกันไปครับอย่างที่บอกครับให้3ฮานอยช่วงนี้ก็มีหลุดนะครับต้องบอกจริงๆนะครับว่าคือหลุด ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะรับชมน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่บอกครับตามธรรมชาตินะฮะ ว่าเลขเข้าเยอะคนก็จะดูเยอะ <laughs> เลขเข้าน้อยคนก็จะดูน้อยนะครับมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับเป็นกลไกของชีวิตนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยแหละครับ ว่าเวลาเราทำดีนะฮะ ก็ คนก็จะชื่นชมเยอะแยะนะครับถ้าเราทำไม่ดีนะก็อาจจะมีคนต่อว่าหรือก็ไม่มีคนชื่นชมนะครับมันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะครับเราจงอย่าเครียดเราจงมีความสุขครับ หมายถึงว่าเรา ความสำเร็จเนี่ย เราไม่ได้สำเร็จได้ตลอดครับอย่างผมเข้ามา5วัน6วันติดนะฮะตอนนี้หลุดไป3วันละ แต่ก็คือว่ามันถัวๆกันไปนะมันมีเข้ามีหลุดอย่างที่บอกครับบางครั้งสูตรมันอาจจะไม่เดินนะครับก็จะพยายามปรับแก้ให้ดีที่สุดนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการวิเคราะห์ดีๆเนี่ยก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผมด้วยก็ต้องขอไปนะครับช่วงนี้อาจจะเกิดมาจากว่าเท้าเจ็บนะคือหลายๆอย่างนะครับมันก็ไม่ค่อยลงตัวนะหนึ่งหมายถึงว่าร่างกายเราเจ็บป่วยนะฮะ แล้วการวิเคราะห์เนี่ยมันก็อาจจะหลุดไปตามกับขาเรา <laughs> มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมคิดว่าถ้าร่างกายผมสมบูรณ์เมื่อไหร่การคิดหรือว่าสมองเราเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสมองไปนะครับเพราะว่าเวลาเราปวดขาเนี่ยคือเราก็ปวดนะแล้วเราก็นั่งแบบว่านั่งวิเคราะห์เลขไปนะฮะมันก็ไม่ได้แบบดั่งใจนะแต่วันนี้ผมเริ่มดีขึ้นแล้วครับผมไปออกกำลังกายเมื่อวานออกกำลังกายก็ยังเจ็บอยู่วันนี้เริ่มดีขึ้นฮะก็ต้องกินยาแก้ปวดแก้คลายกล้ามเนื้อไปครับของผมเนี่ยเห็นพี่ๆหลายๆท่านบอกแล้วขอบคุณมากๆเลยนะฮะของผมจะเป็นอุ้งเท้าประมาณแบบนี้นะฮะจะไม่เหมือนแบบคือเวลาผมยืนนะเนี่ยเวลาผมยืนอุ้งเท้าผมจะประมาณนี้แต่จริงๆคนธรรมดาก็อาจจะประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยจะสูงกว่า ชาวบ้านเขา ต้องบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ หมอกายภาพบอกว่าค่อยๆปรับไปนะครับอายุเยอะแล้วก็พยายามทำให้ได้นะฮะพยายามยืดขามันตรงๆให้ได้ฮะ โอเคครับก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันสักนิดนึงนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขกันไว้ด้วยจ้ะท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดอะไรครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เรามาดูครับถึงเราจะหลุดนะแต่เราก็ยังแจ้งผลเสมอนะฮะ ชุดฮานอยปกติครับ ออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับออก 32053 จากการวิเคราะห์ต้องบอกเลยนะครับว่าหลุดนะฮะ ก็หลุดในวันที่3ติดต่อกันแล้วนะครับต้องขออภัย FC ที่ติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยฮะอย่าลืมไปรับชมนะครับที่ช่องคุณเอ๋นะครับคนบ้าหวยรวยแน่นอนแล้วก็ติดตามแฟนเพจ Facebook ของพวกเรากันไว้นะครับคนบ้าหวยรวยแน่นอนครับ โอเคนะฮะหลังจาก เรามาดูฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษออก34973จากการวิเคราะห์คือหลุดเช่นกันนะครับหลุดคือหลุดครับเข้าคือเข้านะครับไม่มีโกหกนะครับว่าเข้าเป็นหลุดหลุดเป็นเข้าใช่ไหม <laughs> เรามาดูกันต่อครับยังถามว่าผมมีความสุขไหมผมมีความสุขที่ได้มาพูดคุยนะครับแต่บางครั้งผมถามว่าผมเครียดไหมเลขหลุดผมก็เครียดนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับก็ผมเข้าใจนะฮะก็พี่ๆท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนอยู่ที่พี่ๆท่านผู้ชมนะครับผมไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นนะครับที่ผมบอกไว้เสมอนะฮะ เรามาดูครับสำหรับชุดฮานอย VIP ครับออก42350ครับจากการวิเคราะห์นะครับก็พอได้แก้มือกันไปนะฮะเนาะ42350นะครับ ให้3กับ4นะฮะวิ่งรูทก่อนครับวิ่งรูท3ครับ แล้วก็ วิ่ง4ฮะแล้วก็มา32นะครับเน้นๆแล้วก็34ลากเข้า3ตัวโต๊ดนะฮะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับอย่างที่บอกครับการลากแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ บางท่านลากอีกแบบบางท่านลากตามผมบางท่านก็มีความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้ครับผมไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นเนาะก็พยายามทำให้เต็มที่ทุกๆคลิปทุกๆวันนะครับ มาเรามาดูวันนี้กันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะคือท่านผู้ชมรู้ไหมผมพูดให้ท่านผู้ชมเนี่ยตอนประมาณ ตีหนึ่ง นะ ผมบอกเลยนะครับเพราะว่าผมเคลียร์งานนะครับเคลียร์งานที่ทำงานเสร็จเนี่ยคือดึกครับพยายามนอนไวๆนะแต่จังหวะเราก็เลย เพื่อพี่ๆท่านผู้ชมนะครับจริงๆพรุ่งนี้ผมว่าจะลงช่วงสายๆแต่เราคิดว่า หลายๆท่านก็ติดตามแล้วก็รับชมอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเสมอผมขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ วันนี้เรามาเรียงอย่างนี้แล้วกันครับเราเอาเลขที่เข้าก่อนแล้วกันฮะ เรามาดูครับ4 2 3ฮะ4 2 3 5 0จากการวิเคราะห์นะครับให้3กับ4มานะครับลากเข้า3ตัวโต๊ดนะฮะ3ตัวโต๊ดนะครับ เข้า3 2นะฮะเน้นๆครับ นี่ฮะ นี่คือข้อมูลนะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ครับวันนี้วันที่11แล้วครับวันศุกร์นะฮะ เดือนกันยายนครับ2563ฮานอย VIP นะครับ จากการวิเคราะห์นะฮะวันนี้นะครับก็ยังทดลองสูตรอยู่เนาะ ก็ยังดีครับวันก่อนก็วันนั้นก็เข้านะฮะเข้า4ป่ะผมก็จำไม่ได้นะครับฮานอย VIP วันนี้นะครับให้ตัวเด่นแรกคือ3ตัวต่อมาคือ4ครับ ชุดแรกเรามาดูกันนะฮะมีอะไรกันบ้างครับ3 4 3 5 3 6ครับ ต่อมานะฮะ4 5 4 6แล้วก็41ครับ นี่คือสำหรับชุดของฮานอย VIP นะครับเรามาดูกันต่อฮะ ชุดต่อมานะครับจะเป็น3 7 4 0ครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ8 3 4 8 3 5 8 3 6หลักร้อยให้8นะครับตัวเด่นให้3นะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะฮะในการวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะครับต่อมานะฮะหลังจากที่เราดู VIP เสร็จแล้ว เราก็มาดูชุดฮานอยพิเศษกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คผลก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งครับ ฮานอยพิเศษออกอะไรครับวันนี้ออก เมื่อวานนะฮะออก3 4 9นะครับ73จากการวิเคราะห์นะครับคือหลุดนะฮะ เราดูกันวันนี้11กันยายนนะฮะ2563ฮานอย พิเศษนะครับ ออกรอบเวลา 17:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับฮานอยพิเศษวันนี้นะฮะแก้มือนะครับท่านผู้ชม8ครับชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ82 89 85ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น83 87 84ครับ ปิดท้ายด้วย59 57ครับเรามาดู3ตัวกันวันนี้นะฮะ6 8 2 6 8 9 6 8 5หลักร้อยให้6นะครับตัวเด่นเม็ดเดียวให้8นะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับการวิเคราะห์เป็นเพียงข้อมูลนะครับเพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับต่อมาเรามาดูชุดสุดท้ายครับได้แก่อะไรฮะ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินะฮะ 32053ครับ32053จากการวิเคราะห์นะครับหลุดนะฮะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับก็เอาคืนนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูกันครับวันนี้ท่านใดยังติดตามแล้วก็รับชมอยู่นะฮะ ฮานอยปกติออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับวันนี้นะฮะผมให้เม็ดเดียวครับ คืออะไรครับ4ฮะท่านผู้ชม ชุดแรกครับ43 42 45ครับ ต่อมานะครับชุดที่2ก็จะเป็น56 58ปิดท้ายด้วย57ครับ แล้วก็ชุด2ตัวสุดท้ายจะเป็น46ครับ แล้วก็40นะฮะ3ตัวครับ8 4 3 8 4 2 8 4 5หลักร้อยให้8นะครับ เม็ดเดียวให้4ก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันนะครับ